นี่เห็ดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ฟังนะคะ
เห็ดมาขึ้นอีกแล้ว เห็ดดอกใหญ่ขึ้นอีกแล้วจ้า
โตแล้วหนูห้ามควร ถ้าถ้าหนูควรหนูจะโดนทำโทษแบบนี้
นี่มีหลายดอกมากเลยเที่ยวนี้ อันนู้นกำลังจะใหญ่นะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะ ใหญ่มากอะ เนี่ยดูดิ มีตรงนี้อีก แอบอยู่ตรงนี้ มีอีกค่ะ นี่
ห้ามขวดเข้าใจไหม โตแล้วเป็นเด็กขวดแล้วไม่รู้เรื่อง แผลที่เราแบบ เออเนี่ยมันไม่รอแล้ว
มีตรงนี้อีกนะคะ เนี่ย อันนี้มันอยู่ในคอกแพะเก่า สีมันเป็นสีน้ำ สีน้ำตาล น้ำตาล แต่มันไม่มีขนนะคะ นี่ด้วยกำลังขึ้นเนี่ย เล็กๆ เนี่ยก็มีดอกเล็กๆกำลังขึ้น อันนี้แสงมันส่องมันถึงได้มองเป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่จริงแล้วมันเป็นสีออกน้ำตาลเขียวๆ ดูดิ ดูรูปร่างมันดิ ใครรู้ว่าเห็ดอะไรทักในคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านทุ่งสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ